ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 29 เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตรงไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสเจอกับเชลซีนะครับผมได้ควันตรงให้รองเรอัลเบติสไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเชลซีเอาชนะไปด้วยสกอร์4-1นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสรอบเพลย์ออฟนัดที่2นะครับเป็นคู่ระหว่างเรงเจอกับเม็ตซ์นะครับเรงจบอันดับที่16ของลีกสูงสุดนะครับส่วนเม็ตซ์จบอันดับที่3ของลีกทูนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 01:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดแรกปรากฏว่าเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเรง3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับ6นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่ชนะใครนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงมาด้วยสกอร์3-0นะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับส่วนทีมเยือนอย่างแมตช์3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับและนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับเรงไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเรงจะไม่บบ 4-3-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีนากามูระเคอิโตะทีโอซันจอแดนและก็มูฮัมเหม็ดดารามีนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเม็ตซ์จะไม่บบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยแม็กซิมโคลินทีเดียนซาบาลีและก็อีบูซานี่นะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเรงเปิดราคามาต่อปปนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างเม็ตซ์มากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอไปมากกว่านะครับและถ้ามองไปถึงทีมที่มีโอกาสชนะผมมองไปทางฝั่งทีมเยือนมีโอกาสที่จะชนะไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองเม็ตซ์ไปในราคาปปนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้รองเม็ตซ์ไปในราคาปปนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ